วันนี้มีหมอนวดสองหมอจ้า เขาเรียกว่าอะไร หมอนวดเขาเรียกว่าอะไรแม่ หมอสองหมอสองคน <laughs> หมอนวด ค่าแรงนะ ค่าแรงเท่าไหร่นะ นาทีละบาท
นาที ละหนึ่งบาท
นาทีละหนึ่งบาท <laughs> มีมีใช้อะไรนวดจ้าวันนี้ใช้อะไรนวด
ยี่สิบนาที ฮะ
ใช้อะไรนวด ไม่ใช่ อะไรนะยาเหลืองอ่ะยาเหลืองอยู่ไหน อ้าวไม่ได้ใช้ยาเหลืองหรอ ได้กินยาเหลืองแว่วๆ
อืม
อ๋อใช้ยาเหลืองนะจ๊ะ ใช้ยาเหลืองนวดให้ยายนะจ๊ะ ค่าแรงนาทีละหนึ่งบาท <laughs> จะเอาค่าแรงหมอหมอนวดจะเอาค่าแรงไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อไอติม
ไปซื้อไอติม
ว้าย จะได้ค่าแรงกี่บาทกันเนาะวันนี้มาดูกันจ้า
ที่บ้าน ที่บ้านก็มีไอติมอยู่แล้ว
แต่อยากเปลี่ยนบ้างอยากกินของลุงเดี๋ยวลุงร้องไห้ <laughs> กระจายรายได้ให้ลุงหน่อย ไล่ขึ้นมาขาบ้างสิ
หนูได้เลยแล้วเมื่อกี้
อ๋อ ไล่ให้ทั่วฝ่าเท้าแล้วก็ไล่ขึ้นมาขา ขึ้นน่องขึ้นขาเลย เออ นวดทั่วๆหน่อย มานวดต้องนวดดีๆนะ นาทีละบาทเนี่ย รายได้พิเศษหลังยุคโควิด ปิดเทอมโควิดนี้ดูเหมือนจะกลมขึ้นนะคะ <laughs> ชุดนักเรียน
ตัวกลมขึ้น
ชุดนักเรียนใส่ได้ไหมคะเนี่ย
ยังไม่รู้
ไม่น่าได้
ยังไม่รู้
<laughs>
หนูว่าไม่น่าได้
ใช่น่าจะแน่นพอสมควร
ดูพุงสิ
อ้วนไหม
<laughs> ดูสินี่ แก้มกลมเชียร์ <laughs>
กินอ้วนเหมือนหมูอยู่แล้ว
จะได้ไม่เมื่อยขา เอาไว้ข้างล่าง อ่ะอ่ะ อืม สบายดีจังเลย
ว้าวหมอนวดนวดดีแฮะ
อืม
<laughs> ต้องต้องยายต้องนอนคว่ำให้เขานวดตรงเนื้อข้างหลัง
ขนาดกล่องกงยังบอกว่าดี
เอออ่ะดึงเสื้อยายลงหน่อย
ใช่ หนูคิดตังค์กับกงด้วย
ปิ้นดึงเสื้อยายลงหน่อย
นาทีละห้าบาท
ฮะ
ดึงเสื้อยายลงหน่อย โอเคเนี่ยนวดนวดกล้ามเนื้อ
ตรงไหนอะ
ก็นวดเหมือนเดิมแหละที่ขาที่เท้านวดไปเถอะ เออ จะได้โดนกล้ามเนื้อหน่อย นั่นแหละ แล้วปินก็กด กดปลายเท้าเหมือนเมื่อกี้ กดจุดปลายเท้ากดจุดเท้าอ่ะ เออ อุ้ยแจ๋ว ไม่มีที่ไหนแล้ว นวดทีละสองหมอเนี่ย รับลูกค้าเพิ่มไหมคะ
ฮะ
รับลูกค้าเพิ่มไหมคะ
ครับ
<laughs>
มีเงินไปที่คันนี้ ตังค์จากผม
อ๋อกงสอนนวดว่าต้องนวดแบบไหนแล้วก็คิดตังกงด้วยค่านวด
ห้าบาทเพราะว่า
แจ๋ว
ค่าสอน ค่าสอน
<laughs> อ๋อคนสอนต้องจ่ายให้คนเรียน
ก็เหมือนกับค่าเรียนพิเศษเลยแหละ แล้ว
ไม่ใช่ปินจับเวลาไว้อยู่เหรอ
จับเวลาไว้อยู่
ใช้อะไรจับ อ๋อหมอนวดโคตรโคตรเคี่ยวเลย <laughs>
ยี่สิบนาที
อ๋อท่านี้ถ้าจะสบายแฮะ
ว่าทำแบบนี้ก่อน
ก็ขึ้นไปขี่เลย ขึ้นไปขี่หลังยายเหมือนขี่นี่แหละ
ที่แบบนี้หนูว่าถนัดกว่า
หมอนวดอย่างเคี่ยวอ่ะได้สิบเอ็ดบาทละ
แบ่งกัน ที่จริงปิ่นมาช่วย ปิ่นต้องได้แค่เก้าบาท
เอาอะไรอะไรอะไรทำไมเขาได้เก้าบาท
ก็เขา ก็เขาทำตั้งแต่แรกเลย ปิ่นมาหลังนะ
ต้องแบ่งให้เข้ากันดีอะไรอ่ะ
คนละสิบบาท ที่จริงได้คนละยี่สิบแต่ปิ่นต้องได้สิบเก้า
เฮ้ยทำไมเขาได้เก้าอ่ะทำไมเป็นได้สิบเอ็ดบาทอ่ะ
อะไรปิ่นปิ่น
ไม่เป็นไรเขามีเงินหนึ่งบาทที่ยายให้เขาอยู่
บูบู หนึ่งบาท
เออ
อ๋อหมอคนนี้ท่าเยอะแฮะ
เออใช้ศอกก็ได้จะได้ไม่เมื่อยมือ
อ๋อ
ปินใช้ศอกกดเหมือนน้องจะได้ไม่เมื่อย
ใครสอนเนี่ย
คิดเอง
ทำเอง
คิดเอง
ทำเองคิดเอง
ทำเองคิดเอง
โอ้โห
เดี๋ยวหนูจะเพิ่มอีก
เคี่ยวไม่เคี่ยวนะนะ
แม่ เดี๋ยวหนูจะเพิ่มเป็นหกสิบนาทีเอาไปซื้อ
อืม
MAGNUM ดีกว่า
<laughs> จะซื้ออะไรอะถึงต้องเอาเยอะขนาดนั้นอะ
รู้
ซื้อ MAGNUM
อ๋ออยากชิม MAGNUM ออกใหม่
ใช่ อยากลองชิม
<laughs> หกสิบบาท
จะเก็บเก็บตังค์ที่เหลือ
ห้าวิสุดท้าย
เก็บตังค์ที่เหลือไว้
เซเว่นขายหกสิบบาทลดลุงก็ต้องบวกอีกประมาณห้าบาทหรือสิบบาทนะ
เย้ ยี่สิบนาทีหมดไปแล้ว
ถ้าเกิดลุงขายน่าจะขายอันละหกสิบห้านะถ้าเกิดเซเว่นหกสิบอ่ะเพราะเซเว่นจะขายถูกกว่ารถรถที่วิ่งตามท้องถนน
ลุงขายถูกกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ลุงขายแพงกว่า
อ้าวเหรอ
อืม
ขอพักแป๊บนึง
น่าจะแพงกว่าห้าบาท มันต้องเพิ่มอีกห้าบาทนะ
ที่เหลือตังค์ที่หนูตังค์ที่เหลือหนูจะเอาไปจ่ายค่าสเก็ตบอร์ด
อืมมันจะเหลือไหมเนี่ยเอาหกสิบนาทีก็ซื้อ MAGNUM หกสิบบาทอะ
เออ
ยายคุ้มไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือการนวดจริงเหรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยว
ยายรู้สึกดีไหมเนี่ย มันจะคุ้มกับค่าแรงไหมเนี่ย <laughs> ยายไม่รู้สึกอะไรเลยมั้งเนี่ยทำแบบเนี้ย
เปลี่ยนอย่างนั้น
เอาศอกเหมือนเดิมเด้
มันเบา
ก็ได้
เอาเป็นอะไร ถ้าเป็นเขา
เออ อย่างเงี้ยมันจะถึงรู้สึกหน่อย ทำอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าไปจับจับเนื้อยาย มันไม่ได้ลงน้ำหนัก เออ มันต้องงี้ดิ หมอนวดมัวทะเลาะกันเดี๋ยวก็อดตังค์หรอก รบกวนแขกแขกหลับพักผ่อนอยู่ เออ หมอนวดที่ไหนก็ทะเลาะกันมะเนี่ย เดี๋ยวคราวหลังแขกก็ไม่มาละ อดตังค์อย่างนี้จบเลย
ไปนวดให้ป่าก็ได้ป่าก็เอานวด
ถ้าหกสิบบาท
แต่ป่าไม่อยู่
หมอนวดเริ่มมีอารมณ์หน้าตาเริ่มงอ <laughs> หมอนวดพักก่อนไหม
ไม่ จะเอาหกสิบบาทให้ได้
ค่าแรงมาแล้วค่าแรงมาแล้ว อ้าว ค่าแรงมาแล้ว ว้ายลุงปิดสติกเกอร์หมดจ้า ไอติม MAGNUM แบบถ้วย
ถ้วยยังไม่มาเลยค่ะ
อดเลยอุตส่าห์นวดให้ยายเอาค่าแรงมาซื้อไอติม
ขอ MAGNUM
MAGNUM แท่ง
ถ้วยมันสองร้อยห้าสิบไม่ใช่ถ้วยละหกสิบ
ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆอ่ะ
ถ้วยเล็กยังไม่มาเลย MAGNUM เอ็มวี
ก็ซื้อธรรมดากินไปก่อน
ไปต้องบอก
แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ MAGNUM ถ้วย
ไปต้องแบ่งแบ่งให้เท่ากันดีคนละห้าสิบ
สั่งเขาแล้วแต่ยังไม่มา
ซื้อธรรมดากินไปก่อน
แบ่งให้เข้ากัน
ต้องเอาตังค์ทอนมาให้หนูด้วย
เป็นมันมีตั้งหกสิบมาแม่หนูมีแค่สี่สิบอ่ะ
เฮียก็เลี้ยงน้องสิบบาทอันละห้าสิบพอดีน่ะ
โอเคจัดไปจัดไป
อ๋อ เอานี้
ลูกอ้อนนะ
อยากลองชิมอันนี้
ลูกอ้อนเยอะนะเราลูกอ้อนเยอะ
เอาไม่เอาอีก
<laughs> ขอตังค์เลยห้าสิบแล้วแต่ไม่เอา
ต้องแบ่งให้เท่ากัน แม่ยายบอกว่าให้แบ่งให้เท่ากันเราจะเอาอันนี้
อ้าว
โอ้โห ได้ค่าแรงเป็น MAGNUM เลยอ่ะ
ห้าสิบบาท
โอ้ยไม่ใช่รุ่นรุ่นรถรถลุงไม่มีไอ้ MAGNUM รุ่นใหม่ได้กิน MAGNUM รุ่นเก่าก็ได้ห้าสิบบาทโอ้ยค่าแรงแพงอ่ะ
อย่างก็ได้ อันนี้หอมอร่อยเหมือนกัน
อันนี้ top สิบ ยี่สิบห้าบาท ก็เหลือยี่สิบห้าบาทเป็นเงินสดจ้ะ <laughs> หยอดกระปุกหยอดกระปุก
ประหยัดกระเป๋าไปเก็บไว้
โอ้
เดี๋ยว
จ๋าขอชิมบ้างเด็ <laughs> ขอนวดจ๋าขอชิมบ้างเด็
แม่เขาชิมแล้วนะชิมแล้วนะชิมแล้วนะอันนี้อ่ะ
อืม
อืม
อื
ปีนปีนปีน
ห้าสิบบาทหล่นพื้นไม่ได้ อืม
มันจะหล่นแล้วนะพี่น่ะ
อันไหน top ten top ten top ten อืม top ten double ยี่สิบห้าบาท อืม
เขาบอกเป็นไส้ช็อกโกแลตอยู่อีกไส้หนึ่งด้วย
ไหนไม่เจอไหนลองชิมดิ อ่ะกลับ
อ๋อ
ว้าวขอชิมไส้หน่อย
เป็นช็อกโกแลตล้วนข้างใน อืม
อืม
ช็อกโกแลตแข็งมาก
แข็งมาก อร่อยสิห้าสิบบาท
เพิ่งกิน MAGNUM ครั้งแรก